ฝนเพิ่งตกเมื่อไม่นานนี้ ท้องฟ้าของภาคเหนือกลายเป็นสีขาวซีด ผู้อมตะบินอยู่เหนือพื้นดินเพียงสามเมตรขณะตรวจสอบพื้นที่ด้านล่าง ผู้อมตะผู้นี้เปลือยอก ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อ เขามีใบหน้าธรรมดา จมูกโด่ง ริมฝีปากหนา และปลดปล่อยกลิ่นอายของบุรุษที่มีความภาคเพียรออกมา เขามองทุ่งหญ้าสีเขียวและพบรอยแตกร้าวบนพื้น ก่อนหน้านี้เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติ ดังนั้นเขาจึงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบ ทันใดนั้นเงาสายหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกของพื้นดิน พบแล้ว ดวงตาของผู้อมตะส่องประกายขึ้น เขาบินลงไปราวกับนกอินทรีที่ออกล่าเหยื่อ บึ้ม ผู้อมตะภาคเหนือพุ่งชนพื้นโดยตรง และทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ หือ ในเวลาต่อมา รูม่านตาของเขาก็หดเล็กลง พื้นดินแยกออกและเผยเห็นร่างใหญ่โตที่ซ่อนอยู่ภายใน มันดูคล้ายมังกรสีเหลือง แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน มันกลับไม่ใช่มังกร แต่เป็นต้นโสมขนาดมหึมา ต้นโสมเคลื่อนที่ราวกับมังกร บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม พื้นดินแตกอีกครั้ง ผู้อมตะภาคเหนือบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นร่างกายทั้งหมดของต้นโสม รากโสมสีเหลืองโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน ทำให้ทุ่งหญ้ากลายเป็นป่า รากไม้จำนวนมากโจมตีผู้อมตะภาคเหนืออย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของผู้อมตะภาคเหนือกลายเป็นเงาสีเทาราวกับภาพลวงตา เขาสลับไปมาระหว่างร่างกายภาพกับร่างทูตผี ทำให้การโจมตีของรากไม้กลายเป็นไร้ประโยชน์ ผู้อมตะภาคเหนือฉวยโอกาสปลดปล่อยท่าไม้ตายและตรึงรากไม้เอาไว้บนพื้น ดี ผู้อมตะภาคเหนือผู้นี้มีนามว่าอูกวาง เขาเป็นผู้อมตะระดับเจ็ดบนเส้นทางแห่งไม้ที่มีฉายาว่าจักรพรรดิรูปปั้นไม้ หลังจากสังเกตต้นโสมอยู่ชั่วครู่ ดวงตาของเขาก็ส่องประกายคืน โสมสีเหลืองต้นนี้เป็นสิ่งลึกลับ กระทั่งผู้อมตะบนเส้นทางแห่งไม้เช่นอูกวางก็ไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันมากนัก แต่นี่เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างธรรมดา กระแสลมปราณทำให้ทรัพยากรทุกประเภทปรากฏตัว ท่ามกลางพวกมันมีสิ่งลึกลับและแปลกประหลาดมากมาย พืชอสูรบรรพกาลต้นนี้เป็นหนึ่งในนั้น มันถูกค้นพบโดยจักรพรรดิรูปปั้นไม้อูกวางโดยบังเอิญ ต้นโสมนี้มีค่ามหาศาล หากอูกวางได้รับมัน มันจะกลายเป็นแหล่งรายได้ที่สามารถทำกำไรระยะยาว แต่การปราบปรามมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พืชอสูรบรรพกาลต้องใช้วิธีบนเส้นทางแห่งธาตุในการกำราบ แต่นี่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของอูกวาง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจฆ่ามันและเก็บเกี่ยวทรัพยากรอมตะ อย่างไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้อยู่ในอาณาเขตของกองกำลังตระกูลฮวงจิน หากพวกเขาค้นพบ อูกวางที่เป็นผู้บ่มเพาะสันโดษจะไม่ได้รับสิ่งใด ท่าไม้ตายอมตะการสลายตัวของไม้ที่ตายแล้ว อูกวางปลดปล่อยท่าไม้ตายของเขา และทำให้รากไม้จำนวนมากล้มลงบนพื้นทันที มันจบแล้ว อูกวางยิ้ม แต่ทันใดนั้นการแสดงออกของเขากลับเปลี่ยนแปลงไป คลื่น วินาทีถัดมา พื้นดินเกิดการสั่นสะเทือน รากโสมจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นอีกครั้งและยิ่งทรงพลังกว่าก่อนหน้า พืชอสูรบรรพกาลต้นนี้มีชีวิตอยู่มานับหมื่นปี มันเกือบกลายเป็นพืชอสูรแรกกำเนิดแล้ว อูกวางตกใจมาก รากไม้พุ่งเข้าโจมตีอูกวาง ทำให้เขาต้องหลบเลี่ยง แต่ในจังหวะนี้วิญญาณอมตะป่าที่อาศัยอยู่ภายในต้นโสมกลับระเบิดพลังอำนาจออกมา ทำให้ความเร็วของอูกวางลดลงโดยพลัน ในช่วงเวลาสำคัญ อูกวางเปลี่ยนร่างเป็นเงาสีเทาอีกครั้ง แต่รากไม้ยังโจมตีเขาอย่างต่อเนื่อง ไม่ อูกวางรู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา ขณะที่พลังงานอมตะของเขาถูกใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็ว อูกวางตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย เขารู้สึกขมขื่น สายเกินไปที่จะเสียใจ ตอนนี้ข้า อูกวาง กำลังจะตายด้วยน้ำมือของพืชอสูรบรรพกาล อูกวางรู้สึกสิ้นหวัง โฮก ทันใดนั้นพยัคฆ์สีดำที่ดุร้ายก็พุ่งเข้ามา มันฉีกรากไม้ออกเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดาย มันคือสัตว์อสูรบรรพกาลงั้นหรือ ไม่ เดี๋ยว นี่เป็นท่าไม้ตาย อูกวางจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง เขาทั้งประหลาดใจและสงสัย พยัคฆ์สีดำต่อสู้กับรากไม้ได้อย่างเท่าเทียม คลื่น วินาทีต่อมา พื้นดินก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง รากไม้ทั้งหมดร่วงลงบนพื้นและไม่ขยับเขยื้อนอีก อันใด พืชอสูรบรรพกาลต้นนี้ถูกสังหารในครั้งเดียว อูกวางตกใจและกังวลมาก อูกวางไม่ต้องคิดมาก เขารู้ว่าผู้อมตะที่สังหารพืชอสูรบรรพกาลต้นนี้ต้องแข็งแกร่งมาก เมื่ออูกวางรอดพ้นจากความตาย เขาเห็นผู้อมตะในชุดคลุมเขียว อูกวางรู้จักคนผู้นี้ เขารีบป้องหมัดคืน ดังนั้นก็เป็นเจ้าที่ช่วยชีวิตข้า เฉินเฉิง ผู้อมตะเฉินเฉิงโบกมือ ข้าเพียงให้การสนับสนุน คนที่ช่วยชีวิตเจ้าคือเจ้านายของข้า เจ้านาย เจ้ากลายเป็นทาสของผู้ใด อูกวางตกใจอีกครั้ง เป็นเพียงเวลานี้ที่ร่างหนึ่งบินขึ้นมาจากรอยแยกบนพื้น อูกวางเบิกตากว้างเมื่อเห็นผู้อมตะหญิงที่สวมหน้ากากปิดใบหน้าครึ่งล่างของนางเอาไว้ คิ้วของนางแหลมคม ดวงตาส่องประกายสว่างไสว นางสวมชุดเกราะสีทองดำและปลดปล่อยกลิ่นอายที่ทรงอำนาจออกมา คนที่สังหารพืชอสูรบรรพกาลคือไหลั่วหลัน โฮก พยัคฆ์สีดำคำรามและกระโดดกลับไปหาไหลั่วหลัน ก่อนจะกลายเป็นรูปรอยสักบนร่างกายของนาง มันคือท่าไม้ตายรอยพยัคฆ์ทมิฬ อูกวางไม่เคยเห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับท่าไม้ตายเช่นนี้มาก่อน ดังนั้นฉากนี้จึงทำให้เขารู้สึกตกใจมาก ไหลั่วหลันมองอูกวาง ข้าช่วยเจ้าแล้ว เจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไร ร่างของอูกวางสั่นสะท้านคืน เขารีบแสดงความขอบคุณ ข้าจะไม่ลืมหนี้ชีวิตในครั้งนี้ ข้าสงสัยว่าข้าสามารถทำสิ่งใดเพื่อท่าน ตราบเท่าที่ท่านบอกข้า ข้าจะพยายามทำอย่างเต็มที่ แต่ไหลั่วหลานกลับหัวเราะและมองไปที่เฉินเฉิง ข้าเห็นว่าเจ้าคุ้นเคยกับเขา คนผู้นี้มีประโยชน์อย่างไร เฉินเฉิงตอบ นายท่าน เรากำลังมุ่งหน้าไปยังเนินจันเซียวเพื่อท้าทายหยินอูชิว คนผู้นี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขา เขาสามารถนำทางให้เรา อูกวางเร่งกล่าว ข้าคุ้นเคยกับพี่หยินจริงๆ แต่การท้าทาย เฉินเฉิงยิ้มและอธิบาย นายท่านประสบความสำเร็จในการฝึกฝน ท่านเพิ่งออกจากการปิดประตูฝึกตน และต้องการท้าทายผู้เชี่ยวชาญของโลกใบนี้ ท่านต้องการต่อสู้กับอัจฉริยะ ข้าแพ้ท่านและกลายเป็นคนรับใช้ของท่าน อูกวางสูดหายใจลึก เป็นเช่นนั้น เขาลังเล หยินอูซิ่วเป็นสหายที่ดีของเขา หากเขานำผู้เชี่ยวชาญผู้นี้ไปท้าทายสหายของตน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เขาก็ยังรู้สึกลำบากใจ แต่ไหลั่วหลันไม่สนใจความรู้สึกของอูกวาง นางกล่าวนำทางไป หัวใจของอูกวางสั่นสะท้าน น้ำเสียงของไหลั่วหลันเต็มไปด้วยอำนาจ และไม่ยอมให้เขาปฏิเสธ อูกวางมั่นใจว่าหากเขาท้าทายนาง เขาจะจบลงเหมือนพืชอสูรบรรพกาลก่อนหน้านี้ โปรดตามข้ามา เพื่อรักษาชีวิตของตนเอง อูกวางต้องนำทางพวกเขา จากนั้นก็ตัดภาพไปยังมิติช่องว่างจักรพรรดิ น้ำทะเลสีขาวถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ ท่ามกลางหมอกสีขาว เงาร่างมนุษย์เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา จิตใจของซื่อจงปั่นป่วน เขาสับสนและมึนงง บางครั้งเขาจมลงไปใต้น้ำ บางครั้งเขาลอยอยู่ในหมอกสีขาว เขาได้ยินเสียงเรียก ซื่อจง เมื่อเจ้าตื่นแล้ว เหตุใดไม่ออกมา เขาติดตามเสียงสายนี้ไปและบินออกจากทะเล เขาอยู่ในร่างที่เปลือยเปล่า เมื่อออกจากทะเล เขาก็สะดุ้งตกใจและฟื้นคืนสติทันที เขามองหมอกสีขาวและทะเลที่อยู่รอบๆ ก่อนจะตรวจสอบร่างกายของตน เขารู้สึกไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่ว่าข้าตายไปแล้วงั้นหรือ ซื่อจง เจ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาในทะเลมนุษย์ แต่เจ้าสูญเสียระดับการบ่มเพาะ เจ้ากลายเป็นคนธรรมดาและต้องเริ่มต้นบ่มเพาะใหม่อีกครั้ง ผู้อมตะที่นำเขาออกมากล่าวด้วยรอยยิ้ม ซื่อจงมึนงงอยู่ชั่วครู่ก่อนจะคุกเข่าลง ข้าสามารถฟื้นคืนชีพด้วยความเมตตาของนายท่าน ซื่อจงเงยหน้าขึ้นและตะโกนด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเพราะความตื่นเต้น ก่อนที่ฟางหยวนจะเข้าสู่ถ้ำปีศาจคลั่ง แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพทะเลมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบถูกสร้างขึ้นแล้ว เพื่อสร้างทะเลมนุษย์ที่สมบูรณ์ ฟางหยวนต้องสังเวยชีวิตมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วน แต่เขาก็บรรลุเป้าหมายและได้รับผลลัพธ์ที่คาดหวังในขณะนี้ หากข่าวที่ว่าผู้อมตะสามารถฟื้นคืนชีพผ่านทะเลมนุษย์แพร่กระจายออกไปในกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาของฟางหยวน ขวัญกำลังใจของพวกเขาจะพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ความจริงก็คือในชีวิตห้าร้อยปีของฟางหยวน ทะเลมนุษย์ถูกใช้งานด้วยตระกูลเซียของทะเลตะวันออก เมื่อผู้อมตะของตระกูลเซียเสียชีวิต พวกเขาสามารถฟื้นคืนชีพจากทะเลมนุษย์ แม้วิญญาณอมตะและทรัพยากรในมิติช่องว่างของพวกเขาจะสูญหายไป แต่พวกเขายังสามารถรักษาระดับการบ่มเพาะและมิติช่องว่างเอาไว้ ตระกูลเซี่ยได้รับชื่อเสียงอย่างมากจากสิ่งนี้ ต่อมาเมื่อตระกูลเซี่ยบุกภาคใต้ ตระกูลชายแห่งภาคใต้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาเลียนแบบทะเลมนุษย์และสร้างแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพที่เรียกว่าภูเขามนุษย์ ในเวลานั้นวิญญาณชะตากรรมได้รับความเสียหายแต่ยังไม่ถูกทำลาย ตอนนี้วิญญาณชะตากรรมถูกทำลายไปอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นทะเลมนุษย์จึงสามารถชุบชีวิตผู้อมตะด้วยความยากลำบากที่น้อยลงมาก แต่ฟางหยวนไม่ยอมให้ผู้อมตะฟื้นคืนชีพขึ้นมา และกลายเป็นผู้อมตะอีกครั้งในทันที ในการชุบชีวิตผู้อมตะโดยรักษาระดับการบ่มเพาะของพวกเขาเอาไว้มีค่าใช้จ่ายมากกว่า ทะเลมนุษย์จะได้ใช้งานเพียงไม่กี่ครั้ง จากนั้นเขาต้องสังหารมนุษย์เพื่อเติมเต็มมันอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าฟางหยวนไม่สามารถทำเช่นนั้น แต่มันค่อนข้างลำบาก นอกจากนี้ผู้อมตะที่กลายเป็นมนุษย์ต้องบ่มเพาะอีกครั้ง ฟางหยวนจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ประการแรก มนุษย์ที่ฟื้นคืนชีพมีรากฐานของผู้อมตะ พวกเขามีประสบการณ์การบ่มเพาะที่ยาวนาน พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะอีกครั้ง ระหว่างการก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ ฟางหยวนสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อค้นหาคำตอบที่เขาต้องการจากสวรรค์พิภพ ประการที่สอง เมื่อคนเหล่านี้เริ่มบ่มเพาะใหม่ พวกเขาต้องก้าวข้ามภัยพิบัติมากมาย ฟางหยวนจะช่วยพวกเขาและรับร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางสวรรค์ ประการสุดท้าย คนเหล่านี้จะได้รับแรงบันดาลใจและสามารถสร้างท่าไม้ตายใหม่ๆ พวกเขาจะต้องพึ่งพาฟางหยวนมากขึ้น นั่นหมายความว่า ฟางหยวนจะสามารถควบคุมพวกเขาได้มากขึ้นเช่นกัน แต่ในเวลานี้ หลังจากใช้ทะเลมนุษย์ฟื้นคืนชีพผู้ใต้บังคับบัญชา แรงบันดาลใจบางอย่างก็พุ่งผ่านจิตใจของฟางหยวน เขามีความก้าวหน้าครั้งสำคัญบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม ดังนั้นวิธีการหลอมรวมวิญญาณในร่างกายมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ ฟางหยวนรู้สึกมีความสุข วิธีฟื้นคืนชีพด้วยทะเลมนุษย์คือการใช้ท่าไม้ตายของผู้อมตะหลอมรวมร่างกายและดวงวิญญาณ นี่เป็นวิธีบนเส้นทางแห่งมนุษย์ อาจกล่าวได้ว่ามันเป็นการใช้วิญญาณหลอมรวมมนุษย์ ก่อนหน้านี้ฟางหยวนขาดความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการหลอมรวมวิญญาณผ่านร่างกายมนุษย์ เมื่อเขาค้นคว้าเกี่ยวกับตระกูลหนี เขาพบว่าวิธีการหลอมรวมวิญญาณผ่านร่างกายมนุษย์เกี่ยวข้องกับเส้นทางแห่งเลือดและอื่นๆ ข้อสรุปนี้ไม่ผิด แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด การใช้มนุษย์เพื่อหลอมรวมวิญญาณ และการใช้วิญญาณเพื่อหลอมรวมมนุษย์ ทั้งสองมีแก่นแท้เดียวกัน พวกมันเหมือนเหรียญสองด้านที่อยู่ร่วมกัน มันคือการหลอมรวมมนุษย์และวิญญาณ มันคล้ายวิญญาณทารกอมตะที่สามารถเปลี่ยนวิญญาณให้เป็นร่างกายมนุษย์ แต่วิญญาณทารกอมตะไม่ได้มอบดวงวิญญาณให้กับเป้าหมาย ร่างทารกอมตะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เข้ากันได้กับดวงวิญญาณของผู้ใช้งาน เมื่อฟางหยวนใช้ทะเลมนุษย์ชุบชีวิตผู้อมตะ มันเป็นการสร้างร่างกายและดวงวิญญาณของมนุษย์ขึ้นมาพร้อมกัน สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานชิงโจวก็เกิดจากท่าไม้ตายอมตะที่ถูกดัดแปลงจนกลายเป็นรูปแบบชีวิตเช่นกัน นี่หมายความว่ารูปแบบชีวิตทั้งหมดสามารถสร้างขึ้นได้โดยวิธีการของผู้ใช้วิญญาณ สิ่งนี้เป็นไปได้ในทางทฤษฎี แท้จริงแล้วเรื่องนี้ถูกกล่าวถึงในตำนานมนุษย์คนแรก ตำนานมนุษย์คนแรกกล่าวว่า สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ถือกำเนิดขึ้นจากทะเลสาบแห่งชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมีต้นกำเนิดเดียวกัน การใช้วิญญาณเพื่อหลอมรวมมนุษย์ หรือการใช้มนุษย์เพื่อหลอมรวมวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่เริ่มต้น แม้ฟางหยวนจะเข้าใจตะกะนี้ แต่เขาเพิ่งเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดของมันในเวลานี้เท่านั้น ความเข้าใจนี้เหมือนการทะลุผ่านกำแพงบางๆที่กีดขวางไม่ให้ฟางหยวนมองเห็นฉากอันสดใสที่อยู่ด้านหลังมัน ตอนนี้เขาสามารถออกแบบท่าไม้ตาย เพื่อดึงวิญญาณอมตะทุกประเภทออกมาจากร่างกายของสมาชิกตระกูลหนี่ มันไม่ง่ายเลยที่จะมาถึงขั้นนี้ ในประวัติศาสตร์อันยาวนาน เส้นทางแห่งการหลอมรวมมีสองรูปแบบ รูปแบบแรกคือวิธีการหลอมรวมของมนุษย์ขนที่ใช้ภัยพิบัติและร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าตามธรรมชาติ เพื่อหลอมรวมวิญญาณ ในทางกลับกัน เทพปีศาจไร้ขอบเขตสามารถใช้วิญญาณเพื่อหลอมรวมสวรรค์พิภพ รูปแบบที่สองคือวิธีการหลอมรวมวิญญาณผ่านร่างกายมนุษย์ ในทางกลับกัน วิญญาณสามารถหลอมรวมร่างกายมนุษย์ได้เช่นกัน ความลึกซึ้งของเส้นทางแห่งการหลอมรวมระดับปรมาจารย์สูงสุดน่าจะประกอบด้วยสี่ด้านนี้ ปัจจุบันข้าเข้าใจการหลอมรวมมนุษย์และวิญญาณแล้ว ข้าขาดเพียงการใช้วิญญาณหลอมรวมสวรรค์พิภพเท่านั้น หากข้าเข้าใจการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต ข้าจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคนี้ ตราบเท่าที่ข้ายังก้าวหน้าต่อไป ข้าจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างกระจ่างชัด ฟางหยวนประเมิน จากนั้นก็ตัดภาพไปยังสวรรค์สีเหลือง ไปหนิงปิงกำลังขายทรัพยากรอมตะ ตั้งแต่ไปหนิงปิงพบการฟื้นคืนชีพของฟางฮวนโดยบังเอิญ และฆ่าเขา นางได้รับซากสัตว์อสูรจำนวนมาก นางยังได้รับมรดกที่แท้จริงจากการค้นวิญญาณฟางฮวน ตอนนี้ไปหนิงปิงขายทรัพยากรอมตะเกือบหมดแล้ว มันเหลือเพียงส่วนสุดท้าย เจ้าขายทรัพยากรอมตะเหล่านี้อย่างไร บางคนเข้ามาถามราคา ไปหนิงปิงเสนอราคา ผู้อมตะน้อยซิงเหลาตกใจกับราคาสินค้าและต้องการต่อรอง ช่วยลดราคาลงเล็กน้อยได้หรือไม่ ไปหนิงปิงไม่เก่งเรื่องการค้า ดังนั้นนางจึงพยักหน้า และต้องการทำธุรกรรมทันที แต่ในจังหวะนี้บางคนกลับเดินเข้ามา โอ้ มีคนขายคอเป็ดรสแซ่บด้วยงั้นหรือ มันเป็นสัตว์อสูรบรรพกาลบนเส้นทางอาหาร เจ้าหามันมาจากที่ใด ลูกค้าคนใหม่ถาม ไปหนิงปิงไม่เต็มใจเปิดเผยเบาะแสเกี่ยวกับตนเอง นางถามโดยตรงว่า เจ้าจะซื้อหรือไม่ ราคาเท่าใด ไปหนิงปิงบอกราคา จากนั้นลูกค้าใหม่ก็กล่าวว่า ข้าจะซื้อ ข้าจะซื้อทั้งหมด เจ้าต้องการหินวิญญาณอมตะหรือทรัพยากรอมตะ ไปหนิงปิงมอบรายการทรัพยากรอมตะที่นางต้องการให้กับลูกค้าผู้นี้ ลูกค้ายิ้ม ข้ามีพวกมันทั้งหมด โปรดรอสักครู่ ในทะเลตะวันออก ซุยเซียนหวังดึงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับมายังสวรรค์สีเหลือง และติดต่อกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ กองกำลังพันธมิตรทะเลปราณมีทรัพยากรอมตะมากมายอยู่ในคลังสมบัติ ซุยเซียนหวังใช้แต้มผลงานของเขาเพื่อแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรอมตะบนเส้นทางแห่งหิมะและน้ำแข็ง จากนั้นเขาก็ส่งทรัพยากรเหล่านั้นไปยังสวรรค์สีเหลืองเพื่อทำธุรกรรมกับไปหนิงปิง หลังจากได้รับทรัพยากรอมตะที่ต้องการ ไปหนิงปิงออกจากสวรรค์สีเหลืองทันที ผู้อมตะน้อยซิ่งเหลาของภาคกลางยังอ้อยอิงอยู่ที่นั่น น่าเสียดายนัก นางไม่ได้รับทรัพยากรอมตะที่ต้องการ ผู้อมตะน้อยซิงเหลาเป็นผู้บ่มเพาะสันโดษ นางเป็นเพียงผู้อมตะระดับหก นางไม่สามารถแข่งขันกับซุยเซียนหวังในด้านความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องกล่าวถึงความจริงที่ว่า เขาสามารถนำทรัพยากรอมตะบนเส้นทางแห่งหิมะและน้ำแข็งที่ผู้ขายต้องการออกมา รอดูกันต่อไป ซิงเหลายังไม่ยอมแพ้ นางยังตรวจสอบสินค้าในสวรรค์สีเหลืองต่อไป นี่คือสิ่งใด ไม่นานหลังจากนั้นนางก็พบภูเขาขนาดใหญ่ ผู้ใดนำภูเขาทั้งลูกมาที่นี่ ซิงเหลาจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง นี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นสินค้าใหญ่โตเช่นนี้ การปรากฏขึ้นของภูเขาลูกนี้สร้างความโกลาหลไม่น้อย ผู้อมตะจำนวนมากเข้ามารวมตัวและเฝ้ามองสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้ใดที่สามารถขายภูเขาทั้งลูก มันไม่ง่ายเลยที่จะทำเช่นนี้ พวกเขาต้องมีรากฐานที่ลึกซึ้งบนเส้นทางแห่งปฐพี ภูเขาลูกนี้ค่อนข้างดี มันเป็นแหล่งทรัพยากรขนาดใหญ่ ผู้ใดขายมัน การขายมันในสวรรค์สีเหลืองต้องเสียค่าธรรมเนียมมหาศาล ผู้คนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ มีคนซื้อมันจริงๆ ดูเหมือนมีการทำธุรกรรมล่วงหน้า ภูเขาก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นภูเขาจันทราของภาคใต้ มันคือภูเขาจันทราของภาคใต้จริงๆ ฟางหยวนทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาส่วนหนึ่งไว้ที่ภาคใต้ ทะเลตะวันออก และพื้นที่อื่นๆ หลังจากเจรจากับตระกูลวู ภูเขาจันทราก็ถูกขายและส่งไปยังมิติช่องว่างจักรพรรดิผ่านสวรรค์สีเหลือง ภูเขาจันทรามาถึงแล้ว จับมันไว้ ดีดี ขยับไปทางซ้ายอีกนิด ขยับไปทางขวาเล็กน้อย บึ้ม แผ่นดินสะเทือนเมื่อภูเขาจันทราตกลงบนพื้น จากนั้นผู้อมตะเผ่ามนุษย์หินก็ก้าวออกมา เขาใช้ท่าไม้ตายจัดการรากภูเขา และเปลี่ยนมันให้เป็นจุดชีพจรของเส้นโลหิตปฐพี ผู้อมตะคนอื่นๆที่ว่างงานชั่วครู่เริ่มสนทนา พวกเจ้าได้ยินข่าวลือหรือไม่ ซื่อจงฟื้นคืนชีพแล้ว ไม่เพียงซื่อจง แต่ผู้อมตะทั้งหมดที่เสียชีวิตจากการต่อสู้สามารถฟื้นคืนชีพผ่านทะเลมนุษย์ นายท่านมีพลังศักดิ์สิทธิ์ การชุบชีวิตผู้อมตะไม่ถือเป็นสิ่งใดสำหรับนายท่าน แต่เราจะสูญเสียระดับการบ่มเพาะและต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฮืม หากมีชีวิตก็ยังมีความหวัง หากเรากลายเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วอย่างไร เราเพียงต้องบ่มเพาะใหม่อีกครั้ง หากเพียงข้าสามารถรับภารกิจต่อสู้ อย่าแม้แต่จะคิด ผู้อมตะที่สามารถรับภารกิจเหล่านี้ต้องมีพลังการต่อสู้สูง แม้เจ้าจะเป็นผู้อมตะระดับเจ็ด แต่เจ้ายังขาดวิญญาณอมตะที่จำเป็น ถูกต้อง เราต้องก้าวไปทีละขั้น มาทำงานหนักและทำภารกิจเหล่านี้เพื่อยกระดับตัวเองกันก่อน ขณะที่ผู้ใต้บังคับบัญชาส่วนหนึ่งของฟางหยวนต่อสู้อยู่ที่โลกภายนอก ผู้ใต้บังคับบัญชาอีกส่วนหนึ่งก็ช่วยเขาจัดการมิติช่องว่างจักรพรรดิอย่างสุดความสามารถ แม้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในมิติช่องว่างจักรพรรดิ แต่มันยังได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม